วันนี้อีกวันหนึ่งแล้วครับ FC ก็วันนี้ได้ลงไปเล่นฟุตบอลที่กมลศรีครับ พร้อมกับต้อนรับท่าน สส. กานต์ ตั้งปอง และก็สักพักเราพานักเตะที่มาลงเล่นในสนามเสร็จแล้วก็เราได้พร้อมมอบเบี้ยให้กับงานกุศลของกมลศรีครับ ก็เพื่อสมทบทุนให้กับโรงเรียนกมลศรีนะครับ ก็สักพักเราได้เดินทางกันไปที่บางค้างคาวแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ก็ขับรถจากกมลศรีไปประมาณ ไม่ถึง 10 กิโลนะครับ ประมาณ 3-4 กิโล ก็ถึงบางค้างคาว เดี๋ยวก็ไปเล่นให้กับบางค้างคาวแล้วนะครับ และเสร็จแล้วก็ได้มอบทุนให้เสร็จก็ได้เดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วนะครับ ท่านผู้ชม โอเคนะครับ
บอกว่าไม่สะดวกเพียงระยะสั้น แต่สบายระยะยาวนะ กับโครงการถนนสี่เลนควนคุณ สิเกา แล้วก็สิเกา ลำเพชรนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ท่านสมัคร ท่าน สส. จ่ายนะฮะ ผมยอมเล่นทีมเดียวกันนะ
เรามาสักทีมหนึ่งแล้ว เราได้มาสักทีมเหมือนกัน
เสียดาย แล้วคุณกิตติ อันเต้งไปมีหุ้นส่วนด้วยเหรอครับ ที่ปั๊มบางจาก ฮะ
ค่อยไปเจอประธานเลย เยี่ยมนะ
แล้วไอ้กอยีนนี่มันมาจากจีน จีนเทาหรือเปล่าครับ มันมายึดของเราหมดเลยครับ มันมาเหมือนจีนเทาเลยครับ แล้วไม่มีนักเตะจากอื่นเลยนะ นอกจากไอ้สองคนนี้ ไอ้กิตติวาระ ไอ้กิตติอันเต้งนี่ กับโกกีน้ำยางสด โอ้ ลูก
นี่หลังจากกมลศรีแล้วเราไปบางคาวแล้ว ไปบางคาวกันอีกรอบหนึ่ง ลงเลก่อน วันนี้ลงเล โอ้ ก็ตอนนี้มาอยู่บางคาวแล้วนะครับ มาจากกาลาเซ่ก็เดี๋ยวมาบอลกุศลนะครับ ตอนนี้อยู่บางคาว บางคาว อบต. ดิษนะครับ เอาประมาณไหนกับมัสยิดนะครับ ในตอนนี้ก็ลงสนามเลยนะครับ น้องๆ นะครับ ก็เล่นฟุตบอลกันเสร็จ เดี๋ยวก็เราได้ไปกินข้าวหมก ซัดเอาสองชามเลยครับพี่น้อง ก็ได้มอบทุนมอบไรเสร็จก็ได้เดินทางกลับนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ